โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับลูฟี่ตัว main นะครับผมหยอก <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับลูฟี่รอต่างหากล่ะอยากเล่นนะตะกี้นี้ เดี๋ยวปกคลิปเอ้ยอะไรวะปกคลิปชื่อคลิปเป็นลูฟี่รอทำไมมันเป็นลูฟี่ตัว main วะเออนั่นแหละเดี๋ยวหลายคนงงอยู่ว่าทำไมเรียกลูฟี่ตัว main วะเออช่างมันเถอะลูฟี่มาเล่นฟอร์ดแล้วนะตอนนั้นอะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็เราจะมาเล่นลูฟี่ ลูฟี่รอกันเพราะว่ารู้สึกว่าลูฟี่รอเนี่ย ผมได้เวล100มาจากคลิปนั้นนะครับแล้วผมบอกว่าหลังจากคลิปนั้นเนี่ยผมจะรีบอัดทำคลิปทันทีนะครับแต่ว่าผมดันมีธุระอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่ะฮะ ช่างอะ <laughs> นั่นแหละครับ โอเคนะพี่ตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมเพราะว่ามันมาประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ และคือปัจจุบันเนี่ยมีแต่ตัวโหดทั้งนั้นเลยนะอย่างโรเจอร์โอเด้งอย่างนี้เนี่ยโอ้โหมันจะเก่งไปไหนวะ นั่นแหละคือผมไม่เล่นนานนะเกมนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าอยู่ rank S ลบอยู่เลยเพราะว่าไม่เล่น rank เลยนะ แต่ว่าอยู่ rank เนี้ยก็อาจจะเจอโรเจอร์กับพวกโอเด้งบ่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะไปรีรหัสแล้วเริ่มปั้นใหม่กันนะครับ แต่รู้สึกว่าโรเจอร์เนี่ยเวล60-70เนี่ยแม่งก็แรงอะนะตีเวล100ทีเกือบตายเลยอย่างเงี้ยผมเจอมาบ่อยนะเว้ย ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับและอยู่อย่างนึงคือผมสิ่งที่ผมมองแล้วว่าผมยังไงไม่รู้ว่ากับไอหมัดขวาที่ลูฟี่มันกำหมัดอยู่เนี่ยคือหมัดฮาคิมันอะ เหมือนมันเอาไปจุ่มถังสีนะครับผมใส่กิ้งเลย ใส่กิ้งเลย นั่นแหละครับ แล้วก็ skill ตัวมันเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับมันตัดเลือดได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไปโดนสถานะอื่นทับซ้อนเนี่ยคือหายเลยนะ คือจะแย่มากแนะนำเนี่ยให้ใช้ตอนที่แบบตัวมันติดสถานะอยู่แล้วนะแล้วก็ไปใช้เสริมนะครับผมหรือเอาง่ายๆคือแบล็สถานะนั่นเองนะ แบบว่ามันไปติดสถานะของซาโบมาเนี่ยแล้วก็ค่อยไปทำสถานะมันก็ได้นะครับผมให้มันติดที่หลังนะ ทีนี้เราก็ไปตีปกติมันก็ตายนะครับผมไม่สามารถเด้งเลือดได้อย่างหนวดดำเนี่ยปกติแล้วที่มันจะเด้งเลือดก่อนใช่ไหมก่อนที่มันจะตายเนี่ย ถ้าเราใช้ skill นี้เราตีปกติเนี่ยคือมันตายแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดเราไปใช้ skill เรดฮอคต่อเนี่ยคือไม่ตายนะครับผมเพราะว่า เรดฮอคเนี่ยทำให้มันติดสถานะไฟแบบ 100% นะครับผมนะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่กับใช้ skill กับหนวดดำนะครับผม แต่ก็ต้องมีสาระว่ะ นั่นแหละครับ ก็เทปมันเนี่ยถ้าเราไปตีธงบ้านเขาเนี่ยหรือธงตัวเองไม่รู้นะมันจะตีเขาแรงขึ้นนะนี่ผมถ้าจะไม่ผิดนะเว้ยถ้าเราใครที่อยากให้ผมอ่านเนี่ยคือให้ทุกคนเนี่ยกลับดูคลิปเก่าๆผมนะครับคลิปเก่าผมเนี่ยรู้สึกว่าจะอัด แล้วก็อ่านให้ฟังแล้วนะครับผมนะตอนที่ตัวละครมาใหม่ๆนะเหรียญที่ผมใช้ก็จะเป็น3ลูฟี่นะผมแต่แนะนำไม่ให้ใช้3ลูฟี่แบบนี้นะครับผมให้ใช้เป็นลูฟี่เวฟอร์ดแทนลูฟี่ทาโร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะลูฟี่เวฟอร์ดเนี่ยอ่ะหลังจากที่ผมพูดมามากแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันใน rank กันดีกว่าว่าผมเนี่ย ไหวไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหา map ที่ได้เยอะที่สุดนะครับผมที่ไม่ใช่ map ซ้ำนะครับถ้าเกิด map ซ้ำยังไงเนี่ยผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจ เอาพูดตรงๆเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคป้าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะเฮ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราไปดูกันเล่นเลยนะโอเคครับจะพูดเลยนะครับผมเป็น stage อารองปาร์คปีนะครับ ก็เจอบุตลุงอยู่นะ แต่ผมอยู่ rank S ลบนะครับผมฝั่งนู้นมีโหบุตลุง3ตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแชงเนี่ยมันกลับมาให้สุ่ม ทุกคนเนี่ยอาจจะได้กันนะครับ โอเคนะครับ สิ่งสำคัญในเกมนะครับผมสายโล่เนี่ยชัดเจ็ดธงแรกดึงธงแรกไปเลยนะครับสายวิ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาไปทำการดึงธง ตรงกลางให้นะครับ สายบัตรอย่างเรารอบวก บอกตรงรอบวกเลยแล้วโซโลจังหวะนี้ว้าวแล้วทำไงต่อ แล้วเราหลบไปก่อนนะครับแล้วโซโลก็โดนไปนะครับผมอย่างว้าวเลยเฮ้ย โคสกิโอเด้งเนี่ยผมเพิ่งบอกทุกคนไปว่า skill นี้เก็บไว้ใช้ก่อนแต่ว่าตัวเองก็ดันใช้ไปนะครับ รู้สึกว่าผมจะหลบไปแล้วแต่ว่ามันหลบไม่ได้นะครับมีอาการเขินเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางแต่ไม่ถึงกับคางเหลืองนะครับผมและเราสามารถดึงมาได้นะครับผมนี่ดึงจากฝั่งนี้มาตรงนี้ได้ครับแชงสามารถชะงักได้ครับผมถึงแม้จะไม่ติด มึนก็เถอะแต่สามารถชะงักได้นะครับเมื่อกี้ต่อไปเข้าประมาณ 31,000 นะ แล้วก็ดึงธงต่อเลยเกมชนะที่ธงครับผมเราดึงธงนะ ลูฟี่ตัวเมนอาจจะไม่ชนะได้นะครับก็ดึงธงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเลือดนะครับ เพราะเพื่อนไม่น่าจะมาเก็บทันนะครับผมเพราะว่าน่าจะตายก่อนหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนมาเก็บดีกว่า ตัดเลือด นี่ไงนี่เราก็เพิ่งสอนไปนะว่า อะไรอะไรโซโลอะไรมาตรง เฮ้ยแน่หลบก่อนหลบก่อนแล้วเขาจะหลบทำไม แป๊บนึงนะ โอเคก็แค่นั้นแหละ นี่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย เอ้ยเนี่ยเกือบโดนนะนี่โห 6,400 ต่อยปกติเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบนะครับการตีปกติของไอ้ลูฟี่เนี่ยนะโอ้โหอาหารจานเด็ดอยู่ข้างหน้าเลย ถ้าเกิดโอเด้งได้เก็บนะสวยแน่ เอ้ยเนี่ยนอน นั่นแหละเราทำให้แชงเคาน์เตอร์ไงนั่นคือแผนผม เดี๋ยวก่อนนะสีเราค่อนข้างที่จะแพ้โอเด้งนะครับโอเด้งก็รู้สึกจะติดบวกไปหน่อยนะก็เลยไม่ดึงเถิงให้เพื่อนเลยเอาละครับจังหวะนี้เรดฮอคมาแล้วว่าไงครับมาตรงใส่โซโล อ๋อโหไม่เคยจะ perfect dodge ให้กูเลย เอ้ยโหยโอ้ยไม่โดนนะ เฮ้ยโอเด้งโดนหน่อยไหมโอ้โห 10,000ครับโอเด้ง เอาละครับ ปลูกธงบ้านเขาไม่ได้นะครับเพราะว่ามีแข้งยืนอยู่แต่ว่าทีมเรามีโรเจอร์อย่างนี้โอ้โหเราต้องกลับไปดึงธงนั้นนะครับไม่ใช่ดึงธงนั้นในมาการธงนั้นสิ ถ้าเกิดเรามีจังหวะว่างเนี่ยเรามาช่วยโลกกันธงนะครับ มันจะได้ชนะง่ายขึ้น โอ้โหจังหวะนี้ไปแล้วหมัดตรงของกราฟ รับจังหวะนี้โอเด้งมาอีกแล้วฮึบ โอ้โหไปโดนตัวอะไรก็ไม่รู้ครับโอ้โห ใช้ skill จะโดนโอเด้งครับแต่ไปโดนตัวอื่นคืออะไรกัน ไปไหนไปไหนไปไหนเล่าหนีเลยกับเราก่อน เฮ้ยโอ้โหเนี่ยปะผมไม่ค่อยชอบการตีปกติของมันเลยอ่ะโอเค ดึงตัวของไป นี่เราเป็นทุกอย่างครับ ตัวกันตัวดึงตัว damage โอเคบุกบ้านมัน เห็นนึกว่าจะโดนอีกฮึบแชงเหรอนี่ไงแชงโดนต่อเลือดไปสิ แชงเนี่ยถ้าเกิดเคาน์เตอร์เนี่ยเลือดจะเด้งนะครับเราคิดถูกอะอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อุซบ โอเคครับ ได้ผมก็ 7,300 นะครับ ตานี้ มีอาการว่านิดหน่อยนะครับ การใช้ skill โอเค แล้วก็ได้ MVP ไปด้วยนะครับ แหม อะไรมันจะเท่ขนาดนี้นะ แถมเป็นตัวคู่อย่างลูฟี่ตัว main ด้วย โอ้โห ด่านเดิมอีกแล้ว แต่ว่าเพิ่มเติมคือเจอโรเจอร์นะ คือผมอยากเจอโรเจอร์มาก อะไรเนี่ย ราชาโป ไม่เล่นโปรนะ ไม่สนับสนุนนะครับผม ถ้าเกิด <laughs> เจ้านี่มันเล่นโปรจริงๆขึ้นมาเนี่ย ผมต้องโยนแล้วครับเนี่ย โอเค ไปครับ ไม่มีสายวิ่งครับ ก็นะ เชมอนเนี่ยมันสามารถคานไปตรงกลางได้เร็วนะครับ แต่ว่าเขา จังหวะนี้ว่าไง แชงปราบแล้ว หลบไปก่อนครับต้องไม่โดนครับ เพราะว่าเราอยู่ไกลเกินระยะครับผม สิ่งที่คนกลัวคือเลลี่ครับผมดูเขาจะแทงแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้ว่าไง เลลี่ อุ้ยดอสมาหาเรา แต่ว่าไม่ตาย โอ้โห ไม่ตายก็แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โห ตาย ทำไมมันตายง่ายอย่างนี้ เฮ้ย มันตายง่ายมากเลยเนี่ยทุกคน เฮ้ย นี่ขนาดเลือด โอ้โห 21,000 นะ นี่ โอ้โห 21,000 เนี่ยทีมผมโชว์อย่างเดียวเลย แล้วคิด แย่มาก นี่ไงรอ บอกแล้วรอตัวจริงอยู่กับเรา เมื่อกี้เบอร์ไหนมันฆ่าเรานะ เดี๋ยวก่อนก่อนก่อน เฮ้ย อะไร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  ใครดึง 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 จังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว อุ้ยแต่บูทมาพอดี ว่าไง ว่าไง เคาน์เตอร์อยู่เปล่า
Oh my god!
เฮ้ย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าอยากเล่นซาโบมากเลยเว้ย คือตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าสู้ใครไม่ได้เลยว่ะ รู้สึกว่าดูอะไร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  อะไรล่ะ โรเจอร์เหรอ ราชาโจรสลัดเหรอ คนราชาโจรสลัดตัวจริงเนี่ยมันคือเรา โอ้โห จังหวะนี้ว่าไง เยอะมาก เดี๋ยวขอเด้งเลือดคืนก่อน นี่ไง ถึงแม้จะเล็กน้อย แต่เราก็ได้เลือดนะครับ แต่เราก็ตายอยู่ดี จังหวะนี้ผมหยิบซาโบมาก่อนเลย จังหวะนี้ทีมแพ้เอา มาดีมาดี เราก็อยากโดนเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย อยากโดนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเล่นซาโบก็ง่ายอ่ะ บอกเลย อะไรอะไรอะไร หลบได้ครับ นี่หมัดตรง เอ้า อะไรอะไร อ่ะ perfect dodge เหรอ perfect dodge เหรอฮะ เฮ้ย อ้าว วืด วืด คู่ อ้าว เขินเล็กน้อยแต่ไม่ถึงมาก แย่ละ เพื่อนไม่ดึงธงเลย อะไรอะเสือเฮ้ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ้โหแฮะทุกคนผมไม่ได้เล่นนานเนี่ยรู้สึกว่าจะแพ้ง่ายไปหน่อยนะ เพราะว่าฝั่งนู้นสีเขียวค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดสีแดงกูยังตายเลยเมื่อกี้เนี่ยหมัดตรงเอาด่านเดิม เกมไม่คิดจะเปลี่ยนด่านบ้างเลยเหรอแล้วทีมเดิมอีกนะครับเนี่ย ผมจำได้นะไอ้ HVIN เนี่ย รู้สึกว่าไอเบอร์3ตะกี้เนี่ยมันกดยิ้มใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเล่นมันก่อนเลยนะครับ นายยังไม่รู้จักเราดีนะ เพราะเราเคยอยู่แรงเอสมาก่อนแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นไง จังหวะนี้ว่าไงโคลาซอนไม่มีบูด้วยทีมเราสวยงาม โอเคนะครับ เฮ้ยตัวเดิมวะนี่ผมไม่มั่นใจว่ะ โอเคนะครับ โอ้ย รอเกมโคตรนาน มาละกว่าจะจับคู่ติดแม่มันใช้เวลาเหลือเกินทีมตอนนี้รู้สึกว่าจะหมัดนะครับแล้วโลมีแค่โคลาซอนนับจังหวะนี้ โซโลดึงธงแรกว่าไงโคลาซอนไม่ชาร์จเก็บธงด้วยโอ้โห จังหวะนี้หมัดขวาตรงไปแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงซาโบเดี๋ยวให้ดึงก่อนเลยให้ดึงก่อน เดี๋ยวจะตัดสถานะซาโบนะครับ อ้าวโดนด้วยอ้าวไม่ถึงกระตัดครับแต่ตายเลย จังหวะนี้เลลี่ดึงนะครับธงนู้น อะไรเอ้าเลลี่ร้อนตัวครับแต่ว่า อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยฮึบดึงมาหมัดขวาตรง ครับจังหวะนี้โซโลว่าไงเพื่อนไปช่วยเลลี่หน่อยไหม เพื่อนบาดเจ็บเหรอเพื่อนเก็บเลือดอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เลือดเพื่อนเต็มนะ อ่ะ เฮ้ยเหนื่อยใจครับ โอเคครับ อุ้ยอุ้ยเจ็บนะเนี่ย นี่ไงขอเลือดคืนหน่อยละกันนะ มาโรเจอร์มา เฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนอ่ะ นี่ราชาโจรสลัดตัวจริงมันคือเรานี่ไงไอรุจิตัวนี้ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะแค้นจากตัวเมื่อกี้มาก โซโลทำไม่ไหวสู้ไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้โหแล้วมันกระเด็นไปโดนกู ไปไหนอ่ะมันตีเด้งเลือดนะไอ้นี่เนี่ยใช่ไหมจิ้มจิ้มเนี่ยผมจำได้นะโอเคอูรุตเป็นงานอยู่ครับเนี่ยชาร์จเจ็ดตรงหน้าไอ้นี่อ้าว นั่นรู้สึกว่าจะว่าวนะเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยซาโบชาร์จเก็ตธงนะครับ โหอาหารจันเด็ดไปชอบเกิดบ้านเขาวะมานี่มานี่มานี่ดิ โอ้โหวืดครับ เขินเล็กน้อยไปถึงปานกลางครับผมอุ้ย จังหวะนี้ต้องดึงเลือดคืน ว่าไง ตายเลยเฮ้ยเดินเดินเดินโอ้ยเมื่อกี้เนี่ยผมเดินไม่ติดว่ะเฮ้ยมันจะเอาผมไม่ได้เลยจังหวะนี้ต้องหนีแล้ว ไอ้ โอเคครับเกมโอกาสมีชนะพลิกอยู่นะครับก็เลยหยิบซาเอ้ยไม่หยิบซาโบดิหยิบลูฟี่นี้มาอยู่ โอเคครับอะไรอะไร อาหารจานเด็ดเหรอฮะ โอ้โห ผมรู้สึกว่าเขาเก็บอาหารจานเด็ดมานะครับมันดูแลแรงไปหน่อย เฮ้ยจะรัดเราอย่างนี้เหรอ ชะงักอ่ะอ่ะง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 ะ โอ้โหติดอะไรอย่างนี้อะไรอะไรเพื่อน โอ้โหมันเร็วกว่า อะไรแต่ว่าสเต็ปเรามันได้กว่าเพื่อนเฮ้ยว่าไงโรเจอร์โอ้โหตายเลย อ๋ออะไรอะไรอะไรจังหวะนี้เขาลุมผมครับ ว่าไงว่าไงซาโบพี่ชาย จังหวะนี้ต้องตึงธงก่อนนะฮะไม่งั้นแพ้แน่ อะไร เฮ้ยไปขวาตรงเหรอ โอ้โห skill ออกช้าไปหน่อย แต่ว่าชนะอยู่ดีมากเพื่อน <laughs> กูตายอ่ะ ไม่เท่เลย แต่ว่า MVP ไปอีกแล้วนะครับนี่เดโรซ่าแล้วครับ3ตัวนี่อะไรเดี๋ยวฮะ นายอยู่นี่ไม่ใช่ชาวบันตี้ เอาละครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับลูฟี่รอนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะดีมากและมีประโยชน์กับทีมมากนะครับในบรรดาลูฟี่เนี่ยผมคิดว่าลูฟี่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์สุดแล้วนะ อันนี้คือพูดตามตรงเลยนะคือแบบว่า ก็มันเก่งจริงอะแต่ถ้าเกิดแบบเป็นลูฟี่ตัวรองที่แบบมันน่าจะเอามาเล่นได้ผมว่าก็จะเป็นสเน็กแมนกับ ลูฟี่ทาโร่นะครับผมลูฟี่ทาโร่นี่ก็จะเป็นสายหมัดเหมือนกันนะหมัดนับเงินครับผมเล่นไปแล้วด้วย แต่ว่าตัวมันค่อนข้างที่จะบางครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยโหผมโดนแล้วไม่รู้ตาที่2อ่ะ แป๊บเดียวตายอ่ะผมต้องหยิบซาโบมาเล่นอ่ะแต่ก็ดันแพ้อีกครับ 5-0 ด้วยผมไม่ตัดเลยนะขี้เกียจหานะครับนี่คอนเซ็ปต์ผมเลยนะเนี่ย แล้วต่อมานะครับผม ก็เหรียญที่ผมใช้ก็จะเป็น3ลูฟี่นะครับผมเป็น3ลูฟี่ที่มั่วมากครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะพยายามเนี่ยหาลูฟี่มารินฟอร์ดเนี่ยเหรียญลูฟี่มารินฟอร์ดมาใส่แทนลูฟี่ทาโร่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมเนี่ยรีวิวตัวไหนเนี่ยก็เมนได้นะครับเดี๋ยวผมพาเลื่อนดูนะครับแล้วก็ stop แล้วก็เมนเอาเองนะครับถ้าเมนไหนเนี่ยค่อนข้างที่จะโอนเอ็นไปเยอะมากกว่าผมก็จะทำให้ตัวนั้นนะครับเพราะช่วงนี้ผมจะรีบทำนะครับผมเพราะว่า จะมีการฝึกงานนะครับผมเดี๋ยวผมไม่มีเวลาทำคลิปนะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ ID ด้วยนะครับจังหวะนี้ ID คนดังนะครับก็ประมาณนี้แหละ ID แบบคนเก่งอะไรประมาณนั้นนะใช่ละ โอเค ไปแล้วครับ เรือแล้วนะ stop กันเอาเองนะ นี่เลย นี่มีโบสแตมปีด้วย ตัวเก่าก็มีนะครับ นี่ แต่ว่าเอาตัวที่รีวิวได้นะย้ำนะตัวที่รีวิวได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่เนี่ยรีวิวซันจิ2ดาวหน่อยไม่เอานะมันไม่ไหวนะเว้ยหรือไม่ก็พี่รีวิวอาคายนู่นหน่อยมันเวล70เองทุกคนมันเล่นไม่ได้นะ ก็พยายามเลือกตัวที่มันเล่นได้นะครับผม โอเคเฮ้ยโหเอางี้ดีกว่า2ดาวไม่ต้องดูหรอกโอเคเดี๋ยวให้เล่นดูใหม่นะ นี่นะแล้วก็ stop กันเอาเองนะ โอเค จัดไป ก็เน้นย้ำนะครับ เอาตัวที่ใช้ได้นะเว้ย เอาตัวที่ใช้ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้นะ เนี่ยตัวเวลร้อยก็มีเยอะแยะเลย บาโทเนี่ยอยากดูก็ขอมาได้นะ ลูฟี่เทคแมนเนี่ยอยากดูอีกก็ขอมาได้นะครับ S เนี่ยผมอยากให้เวลร้อยก่อนกับกัปตันคิดเนี่ย ก็จะเอามารีวิวทีเดียวเลยนะ คาร์เบดิสเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะไม่ทันนะครับผมว่าก็น่าจะรีวิวก่อนก็ได้นะ ถ้าเป็นโอกาสนะครับผม นี่ลูฟี่ตัวนี้เนี่ย อีก24เดี๋ยวผมก็จะเวลร้อยแล้วอยากเอามารีวิวมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นเนี่ยมันโยนแน่ๆ <laughs> โอเคนะซันจิเนี่ยก็น่าจะเอามารีวิวได้นะครับแรงนี้ นี่ซาโบสแตมปีเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะ เพราะว่าระยะตีมันสั้นมาก ก็อยากจะเก็บไว้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นตัว rare นะครับผม เอาไว้ประดับ ID นะครับ เพราะว่าซาโบเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมาก โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นตัวไหนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ อยากเล่นตัวไหนก็บ้าแล้ว ใครอยากให้ผมดูตัวไหนเนี่ย ขอมาได้นะครับผม แล้วก็เนี่ย อีกไม่กี่วันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ ขอ <laughs> ซื้อก่อน มันเป็นตาใจจริงๆ แล้วขอรับของแป๊บนึง แล้วก็ภาพเนี่ยอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าการที่เราเนี่ยอัดใน OBS ผมเนี่ย มันรู้สึกว่ามันกระตุกมาตั้งแต่หลายรอบนะ แต่ว่าการเล่นปกติเนี่ยคือเล่นหน้าจอเนี่ยแล้วผมอัดไปด้วยเนี่ยมันไม่กระตุกนะเว้ย แต่พออัดไปในจอเนี่ย แล้วกลับมาดูเนี่ยเฮ้ย แล้วกลับมาดูเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมีแบบกระตุกขัดใจผมมากเลยว่ะ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเกิดอัดจาก โนวาเอ้ยโนวาหรือเปล่าวะ ไอที่เป็นของ CPU เอ้ยไม่ใช่ CPU ดิการ์ดจออ่ะ มันอัดปกติและภาพสวยกว่าด้วย แต่แค่ว่าเสียงมันไม่ค่อยดีนะ จากไมค์ดีเนี่ยมันเสียงแย่เลยอะผมก็เลยแบบเลือกอัด OBS ดีกว่า เอาว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าคุณภาพอาจจะแย่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมทำการไป reset นะครับ หลังจากคลิปนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วนะว่า ภาพเนี่ยมันจะชัดขึ้นนะครับหรือเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ตู้หนวดขาวเนี่ยอีก4วันก็จะไปนะครับกับโคอาล่านะครับผม ผมอยากลุ้นมากเลยว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ตัว legend นะครับ คือผมหวังว่าจะให้เป็นซาโบใหม่เว้ย ก็เลยเก็บเพชรไว้นะ นี่เห็นไหม ตัวใหม่เนี่ยโคอาล่าเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะ แต่ว่าตัวแรกเสร็จได้นะครับ ก็ทยอยแลกเสร็จเอาก็ได้นะ คือมีเวทสัก160อะแล้วเอามาสะสมใน ID ก็ว่าก็น่าจะดีอยู่แหละ ตัวมันก็เก่งไหม อย่าถามผมนะ ผมไม่เล่นเลย แค่ดูเดียวเนี่ยมันอธิบายไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเห็นแค่ภาพเนี่ย เราตัดสินใจอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องไปเล่นก่อนนะ นี่หลายๆคนเนี่ยชอบตัดสินใจก่อนนะครับเวลาก่อนเล่นนะ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไว้รอทำคลิปตัวต่อไปนะครับผม เดี๋ยวรอทุกคนขอเข้ามานะ ก็ <laughs> แต่ว่าจะมีคนแบนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าช่องผมเนี่ยคนไม่ค่อยดูนะครับผม แล้ว NaguNo เนี่ยสาระไม่ค่อยมีเลยนะ ใช่สาระไม่มีเลย งั้นผมไปละ บ๊ายบาย
ああ、警戒してるけど手散りさ。
世界変わるの谷にさだらだら未来照らせ照らせ。結界真っ黒は定地にさ。生まれたって怪我だって。 Say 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 say.